มาตามผึ้งคือเก่านะครับ แต่มื้อนี้มาคนเดียวนะครับพรานต้นต้องไปทำงานนะครับ นี่ครับขาวลากอยู่นี่นะครับ บ้านผมเอิ้นดอกผูเด้อครับพี่น้อง มาส่องอยู่นี่ เหมือนมันบินข้ามนี่ครับ เหมือนมันลงช่องนี้นะครับ เขาลูกน้อยๆลูกนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งกัน หลังจากที่คุยกับพี่น้องเมื่อกี้นะครับ เดินขึ้นมาบ่โดนเห็นแล้วก็ผึ้งครับ โอ้อยู่เทิงเขานี่เรื่อยๆครับ ฟุกแล้วครับนะครับดำๆนั่นเด้อควันใส่มันก่อนนะใหญ่ด้วยครับแหม ผึ้งล้างคัก ก็ตัดผึ้งนี่ก็บ่ได้ลีลาได้ครับ บางท่านมาเบิ่งบอกว่าโอ้ลีลานะครับ ถ้า ถ้าเราหาผึ้งแล้วถ่ายคลิปไปพร้อมนี่สิฮู้จักนะครับ ว่ามันฟ้าวบ่ได้นะครับ เอาผึ้งแท้ๆนี่แป๊บเดียวมันก็แล้วนะครับ ใครที่บอกว่าลีลาก็ลองไปถ่ายคลิปวิดีโอมาลง YouTube เบิ่งเด้อครับแต่สิฮู้จัก สวัสดีในทุ่งนากลางหุบเขาครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับก็มาตามผึ้งคือเก่านะครับ แต่มื้อนี้มาคนเดียวนะครับพรานต้นต้องไปทำงานนะครับ เพื่อนมีคิวปลูกอ้อยนะครับมื้อนี้นะครับก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับ มาพอนี่ครับขาวลากอยู่นี่นะครับ บ้านผมเอิ้นดอกผูเด้อครับพี่น้องไม่รู้ว่าที่อื่นเอิ้นดอกอะไรนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวก่อนครับ หวังว่าจะรู้เรื่องแล้วก็ฟุกเห็นนะครับ คนตามผึ้งแบบมั่วๆนะครับบ่แม่นพรานนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง มาคนเดียวนี่ หวังว่าจะฟุกนะครับ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบนะครับ ช่องของหนุ่มบ้านโคกนะครับ คลิปตีผึ้งแบบฮาๆบ้านๆมั่วๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเข้ามาใหม่กดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มื้อนี้เป็นรุ่นว่าผมสิพอผึ้งบ่ไปโอเคครับพี่น้อง หลังจากที่เราเบิ่งดอกพูตรงพุ่นนะครับ ขยับมามีดอกอะไรกับลุผึ้งลงนะครับ มาส่องอยู่นี่ เหมือนมันบินข้ามนี่ครับ เหมือนมันลงช่องนี้นะครับ เขาลูกน้อยๆลูกนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งกัน บ่รู้ว่าสิแม่นบ่ <laughs> หวังว่าสิเป็นผึ้งนะครับ <laughs> แล้วก็หางใหญ่พอเอามีหัวน้ำให้ผมนะครับ หามั่วนะครับ หวังว่าสิแม่นเนาะ ไปพี่น้องขึ้นไปดูกัน ตอนนี้ก็มั่วขึ้นมาเบิ่งก่อนนะพี่น้อง บ่ได้เอาอะไรมานะครับ เผื่อมันบ่ใช่นะครับ <sighs> เมื่อย ขึ้นเขาอีกแล้ว โอ้มักแต่ให้เขาขึ้นนะครับ <laughs> โอ้ น่าจะอยู่ ทางนี้นะครับถ้ามันใช่นะครับ เพราะว่ามันบินขึ้นมา เนาะ โอ้ย เมื่อยใช่เนาะ เดี๋ยวผม เดินหาก่อนนะพี่น้อง หวังว่าซีเมนต์นะครับ ไป เออเออเออ โอ้น้ำหลังจากที่ คุยกับพี่น้องเมื่อกี้นะครับ เดินขึ้นมาโบโดนเห็นแล้วก็ผึ้งครับ โอ้อยู่เทิงเขานี่เรื่อยครับฟุกแล้วครับนะครับดำๆนั่นเด้อ โอ้คนที่ฟุกนะครับ เดี๋ยว ถางทางเข้าไปก่อน เออเออ เออเออเออน้ำ โอ้ เดี๋ยวด้วยครับน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ เป็นอยู่งาแบบสั้นปะเนี่ย โอ้ โอ้ ขึ้นต้นนี้ตัดหอดบ่ว้าวอยู่ทางนั้นบ่เห็นจ้อยพี่น้อง มันงาหักนะครับ ตายแล้ว เป็นกิ่งหักครับ อู้หางใหญ่เติบนะ นั่นเด้อครับพี่น้อง เลี่ยมยาบยาบอยู่นั่นนะครับ หางใหญ่เติบครับ แต่มันอยู่งาหักนี่แล้ว ต้นนี้ขึ้นฮอดบ่วะ โอ้ฮอดบ่เนาะ ฮอดบ่เนาะ โอ้ นั่นเด้อพี่น้อง ออกแบบแบบไรเนาะครับบ่เนี่ย ผมว่าสิดึงลงมาได้เนาะครับต้องขึ้นต้นนี้แหละ เบิ่งดีๆก่อน โอ้หมอแน่พี่น้องอาจจะดึงลงมาได้อยู่ หมอสั้นเราก็หาไม้กัด ยะขึ้นไปเลยครับ อู้รังใหญ่อยู่ ผมว่าจะมีหัวน้ำหรอครับ กลางจอด้วยพี่น้อง โอ้เห็นผึ้งนี่ก็ดีใจนะครับพี่น้องครับได้อย่างบ่ได้อย่างค่อยว่ากันอีกที <laughs> เกี่ยวครับเดี๋ยวทำอุปกรณ์ก่อน ครบครับนะครับเดี๋ยวขนของขึ้นมาเอากัน ขึ้นต้นนี้แหละ เกี่ยว ขึ้นเขามาอีกรอบเลยเด้อพี่น้อง เมื่อยครับ ขึ้นต่ำๆก็เมื่อยเมื่อวานนี้ไปขับผ่านต้นโอ้ยังเมื่อยเลยนะครับทำครบมาเรียบร้อยนะครับนี่ครบนะครับ ครบกับ หญ้าแห้งข้างในเลยครับใบตองดีสุดนะครับ แต่หญ้าอื่นก็ได้ถ้าหาบ่ได้นะครับแล้วก็หุ้มด้วยใบสดนะครับ ใบสดนี่หาใบเย็นๆนะพี่น้องมันค่อยควันดีนะครับ ลางคนไอ้เพื่อนสิเฮ็ดแบบบ่มีลูกไฟพร้อมนะครับผมขี้ข้านเฮ็ดนะครับเฮ็ดบ่เป็น ก็ครบแล้วแต่ไผสิเฮ็ดด้วยครับขนาดเท่าใดก็ตามนะครับ แล้วแต่มักนะครับ ส่วนผมนี่มันต้องถ่ายทำด้วยครับพี่น้องครับมันก็ต้องเฮ็ดอันใหญ่ๆยาวๆไว้ก่อนนะครับเราต้องใช้เวลานะครับก็ตัดผึ้งนี่ก็ บ่ได้ลีลาด้วยครับ บางท่านมาเบิ่งบอกว่าโอ้ลีลานะครับถ้า ถ้าเราหาผึ้งแล้วถ่ายคลิปไปพร้อมนี่สิฮู้จักนะครับว่ามันฟ้าวบ่ได้นะครับเอาผึ้งแท้ๆนี่แป๊บเดียวมันก็แล้วนะครับแต่ว่าถ่ายคลิปนี่มันต้องใช้เวลานะครับมันต้องหามุมกล้องมันต้องเอาให้คนเบิ่งดูนะครับว่า หางผึ้งมันเป็นแบบนี้มีหยังแดนะครับ บ่แม่นว่าตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันกับบ่มีสตอรี่บ่มีอะไรบ่เป็นตะเบิ่งนะครับ ใครที่บอกว่าลีลาก็ลองไปถ่ายคลิปวิดีโอมาลง YouTube เบิ่งเด้อครับแต่ซึ่งรู้จัก อาจจะได้ใช้กล้องเดียวนะครับอีกกล้องน่าจะ ตั้งถ่ายบ่ได้เนาะบ่มีมุมเลยมันหนานะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันพี่น้อง เมื่อย ไปครับพี่น้องลุยกันโลดเนาะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นการมาไล่ผึ้งนี่ก็ สูงด้วยครับ อาจจะแดงจึงกึ่งไม่มีอะไรเลยก็เป็นไปได้นะครับก็อย่าว่ากันเด้อครับ ลองขึ้นไปเบิ่งกัน โอ้โห ใหญ่เติบขอหัวน้ำจักหน่อยเด้อมีผมเด้อ เพื่อความปลอดภัยนะครับมันอยู่ใกล้เนี่ยมันแตก จุดครบสากล ฝนตกไปบ่โดนนะครับ ก็น่าจะ แห้ง บ่ชื้น ควันใส่มันก่อนนะ ถ้าขาวนี่ เป็นจังบุญเลยนะครับ แต่น่าจะยาก โอ้ผมย่านแต่ หมูมีอะไรเลยพี่น้อง น้ามาไล่ผึ้งได้แท้แล้ววะ ครับ รังใหญ่ด้วยครับ แต่ ผึ้งล้างก็คัก โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้น่าจะเป็นการมาไล่ผึ้งอีหลีนะครับพี่น้อง พูดนะ มีหัวน้ำบ่อ๋อ มีผมจากหน่อยบ่น้ำ เอาด้วยครับ โอ้ตาย โอ้โหวะ งานนี้ไหม เสียดายมาไวกว่านี้พี่น้อง น้ำก็น่าสิบ่มีครับ เดี๋ยวลองปาดเบิ่งจักหน่อยเนาะหัวน้ำใหญ่เลยนะครับเนี่ย แต่ว่ารังนี่ ไปแล้ว โอ้ยเซ็งเด <laughs> บักใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวดูขอหัวน้ำจากโลเด้อ <laughs> ตั้งกล้องจากคู่ก่อนพี่น้องโอ้เซ็งว่ะ เอาละครับ โอ้ย ไล่เพิ่งไล่เพิ่ง น้ำก็นาซิโบมี ตัดทิ้งนะครับ ให้ไปทำรังใหม่เนาะ ใหญ่ครับ โอ้ย ได้ห้าขีดเนาะพี่น้องเนาะมีน้ำอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ต้องชิมไงผมจากหน่อยอยู่ครับ ไปกินกับเด็กน้อย เอาไหนปะเนี่ย โอ้เซ็งครับ อุตส่าห์นำพอเนาะ นำมาไล่เพิ่ม มันก็ได้ ออกยาก ว่าสิออกก็ออกมาเบิด ออกไปผมขอหัวน้ำเด้อ อย่าหวงขอร้องขอร้อง กล้าตกหรอวะเนาะครับ ผมมีน้ำไหมล่ะ โอ้ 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 ก้อนใหญ่เลยครับ เป็นแมงเป็นแมง เห็นบ่ล่ะ มาสิเห็นเด้อพี่น้อง มีอยู่หน่อยหนึ่ง เห็นบ่เนาะ เดี๋ยว ตัดแมงออก มีอยู่ครับหน่อยหนึ่งนะ เนาะพอได้ไปเฮ็ดขี้เพิ่งเนาะ จาก ห้าขีดนี่แหละวะครับ โอ้งึดไหล โอ้มาสาพวดนะครับ ตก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  อ๋อแบบใดล่ะไปพี่น้องลงต้นก่อนไปเบอร์กันข้างล่างนะครับ ก็ลงมาใต้ต้นแล้วด้วยครับกะ หัวน้ำ ได้จาก หกเจ็ดขีดอยู่วะครับเนี่ยถ้าเต็มนี่โอ้ห้าหกโลบขาดนะครับก้อนใหญ่มันจะเสียดายนะครับนี่พี่น้อง โอ้โห กะไว้บ่มีผิดเลยนะครับถ้าซื้อเลขนี่น่าจะถูกนะครับ <laughs> พอได้ไป หยดเอาน้ำผึ้งครับไว้กินกับลูกๆนะครับ ลูกๆกับมักกินอยู่นะครับน้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้พอหาไปให้นะครับส่วนหังนี่นะครับก็ต้องขอปาดออกเลยครับพี่น้อง ใจเลยครับเด้อ ให้ไปทำรังที่อื่นนะครับ ตัวนี้ก็หน่อยเดียวนึงหน่อยครับอย่าดราม่าเด้อ <laughs> โอ้โหเด้อเด้อปาด อืม เพิ่นเอาน้ำหยอดรังนะพี่น้อง โอ้แม่นแท้ว่ะ น้ำหยดรังแล้วนะครับ โอ้ คือบุหยอดเต็มๆให้ผมได้เลยวะ อ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับอาจจะต้องลาไปก่อนจบไปก่อนแต่ว่าผมจะไปต่อนะครับเผื่อเฮาได้อีกนะครับได้เบิ่งกันคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกไปมาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบคลิปหาผึ้งแบบมั่วๆนะครับตีผึ้งแบบโบแมนมืออาชีพนะครับโบแมนพานนะครับย้ำอีกครั้งนะครับมื้อนี้ก็เฮ้ยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ